สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ทูทูบีชนะคะเราเข้ามาเราต้องมาจุดกรองก่อนนะคะ นี่คือข้างในนะคะทูทูบีชค่ะ ไปเดินกันเลย ถือกล้องจะสั่นนิดนึงนะคะ ใส่ชุดเรียบร้อยมากวันนี้ พามาเที่ยวทะเลบีชพัทยานะคะ นี่จะเป็นสีฟ้านะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นสีชมพูนะคะอุ้ยสวย สวยค่ะ
ใช่ค่ะ ฝั่งนู้นเป็นคาเฟ่ ค่ะคาเฟ่จะบริการตัวเองแล้วก็จะมีการ
จะมีแบบ ทูทูบีชพัทยา
สามารถนั่ง
นั่งได้ค่ะ สีชมพูค่ะ สีฟ้าค่ะ ฝั่งนี้จะมีเป็นสีฟ้านะคะ จะมีโซนให้เลือก ฝั่งนี้จะมีเป็นสีชมพูนะคะ จะติดกันนะคะ อยู่แค่คนละฝั่งนิดเดียวเองนะคะ วันนี้นะคะพัดคุณผู้ชมทุกคนนะคะ มาเดินเล่น มาเดินเที่ยวกันค่ะ คือ ช่วงปัจจุบันนี้นะคะ อากาศร้อนมาก แต่วันนี้เมื่อคืนมีฝนตกนะคะ ก็เลยแบบอากาศดีนิดนึงนะคะ ก็เลยพามาแบบ เดินเล่นชมวิวอะไรอย่างเงี้ย นี่สีชมพูนะคะ สวยไหมคะ เขาก็จะมีแบบ ให้เล่นเรือให้เล่นแบบ นู่นนี่นั่นแหละแต่ว่าถ้าคนชอบเล่นก็จะแบบโอเคถ้าคนไม่ชอบเล่นก็จะแบบ มานั่งเล่นชมวิวอะไรอย่างเงี้ย ตอนคืนก็จะแบบ มีปาร์ตี้นิดนึงมั้งถ้าเขาไม่ติดมันก็มีเยอะแหละแต่ว่าแบบเราก็แบบ เนาะเดินให้ดูแค่นี้ <laughs> มันก็จะมีพวกโดดร่มแบบนู่นนี่นั่นมานั่งเก้าอี้สวยๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย บาร์นงบาร์น้ำแบบสวยนะเขาทำดีนะ วันนี้มากับเด็กหญิงเขียดนะคะ เด็กหญิงเขียดกินอะไรลูก
ดูก่อน
เด็กหญิงเขียดกินน้ำมะพร้าวนะคะ ไม่ใช่น้ำแตงโมนะคะ น้ำแตงโมละหนึ่ง ดิฉันกินชานมค่ะ นี่ชื่อร้านเขานะคะ
สวย
มากับคุณแม่ คุณแม่กินอะไรคะ
น้ำแตงโมค่ะ
น้ำแตงโมปั่นนะคะ
Watermelon
เพื่อความเย็นสบายใจค่ะ
เข้ากับบรรยากาศค่ะ
บรรยากาศแบบน่าโดนถีบอย่างเงี้ย
Sunset
อ๋อ เห็นผู้ชาย <laughs>
เสียง
น้ำมะพร้าวเขาเย็นมากเลยเนาะ
ชมพูร้อนแบบตับแตก
กับน้ำเย็นสบายกับผู้ชาย
พี่ฝนน่าจะมานี่ก็พอแล้ว เขามีอดูอยู่ที่นู่นหรือเปล่าเขาอยาก
อยู่ดีเดี๋ยวหนูโดนแบน
ถึงเถอะไปนี่มาเด็
นี่ค่ะ
เออนั่นมาอีก
กับข้าวเด็กหญิงเขียด เขียดกันยังมาผิดเจละลูก
หิว
เขียดจะกินข้าวนะคะ เด็กหญิงเขียดจะกินข้าว
เอามาฉันจะเอากินน้ำ
ค่ะ enjoy
อาหารที่นี่นะคะ มีแต่อาหารเขียดนะคะ เด็กหญิงเขียดเขากินเขียด
หนู
กูต้องได้ทำคลิป
กินข้าววันละเท่าไหร่
18 บวกแล้ว
กินข้าววันละพัน <laughs> กินข้าวหมดมื้อละพันโอ๊ย อุ้ยแก้มทำไมหน้าน่ากลัวจังเลยวะ
ได้หน้า
แอปแอร์
ได้อยู่หน้าได้อยู่
ใครก็ได้นะคะ
สปอนเซอร์
อร่อยไหมคะ
สปอนเซอร์เข้าแล้ว
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ โซดาด้วยค่ะ อร่อยไหมออมสิน
ยังไม่ทันกิน เถอะมาออกเด็กเธอมันมาอีกเบาะมันอ่ะ โอ้โห ได้จะคุยไปเอง
เอิ่มอิ่มกับบรรยากาศไส้กรอก
ป้ากินได้กินไปเถอะบอกพี่หรือเป็นจมูก
อะไร
โอ้ย ผู้ชายก็จะอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน ถ่ายรูปแล้วหนึ่ง ชายกำลังจะขึ้นอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะแม่ ตาบอกว่าเรียกว่าไทเซิร์ฟนะคะ นี่วิธีการใส่อะกำลังใส่อยู่ แม่ นี่เรามาดูไทเซิร์ฟหรือมาดูอะไรคะ นี่กำลัง อันนี้เขาเรียกว่าเรือใบเหรอ ย้อนแสงนิดนึง เรือขึ้นนะคะ เก่งเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศคนเล่นกัน ย้อนแสงนิดนึงนี่นะคะเขาจะเหาะมาอย่างเงี้ย เก่งมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแม่ อันนี้เขาเรียกว่าบาร์อันนี้เหรอ มันจะมีแบบพวกบาร์
ฝั่งนี้คือฝั่งร้านอาหาร
ใช่ อันนี้จะเป็นร้านอาหารที่แบบใครร้อนมีแอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะเลิศอยู่ ก็จะสวยอยู่ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เออ ได้แล้วก็ จะเดินไปเรื่อยๆแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ครัว ก็จะเป็นที่ อันนี้ให้เช่า เยอะแยะหลายอย่างนะคะ เออ